ถ้าอยากมีสระว่ายน้ำที่สวยคงทน ไม่ต้องเสียแรง เสียเวลา เสียเงินซ่อมกันบ่อยๆนะครับ แถมยังปลอดภัยต่อสุขภาพ คลิปนี้เราจะพามาดูกาวยาแนวกระเบื้องสระว่ายน้ำที่ดี ต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube Jarerat เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเบียร์ PC ผลิตภัณฑ์จระเข้จากร้าน Jarerat คาวัสดุ แน่นอนเลยสระว่ายน้ำจะไม่เป็นสระว่ายน้ำสวยๆได้ โดยไม่มีกาวยาแนวครับ กาวยาแนวช่วยไม่ให้กระเบื้องหลุดร่อนที่สำคัญไม่ต้องมานั่งซ่อมก่อนถึงเวลาอันควร เสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าใช้จ่าย โดยที่ไม่จำเป็น เรามาดูกันครับกาวยาแนวกระเบื้องสระว่ายน้ำที่ดี ต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง ข้อที่1นะครับยึดเกาะและรับแรงดันน้ำได้ดีสระว่ายน้ำทั้งพื้นและผนังต้องรับแรงดันน้ำแรงอัดตลอดเวลากาวยาแนวที่ดีต้องรับได้ทั้งแรงดันน้ำและแรงอัดครับเพราะสระว่ายน้ำปูด้วยกระเบื้องแผ่นเล็กๆหรือกระเบื้องโมเสกเยอะมากๆดังนั้นกาวยาแนวปูกระเบื้องต้องมีการยึดเกาะที่ดีเพราะถ้าต้องมาซ่อมกระเบื้องแผ่นทีละชิ้นจะเป็นงานใหญ่มากซ่อมสระว่ายน้ำทีก็ต้องสูบน้ำออกเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินไม่คุ้มครับ ข้อ2นะครับลดการเกิดคราบขาวการที่ใช้ยาแนวที่ไม่มีคุณภาพครับก่อให้เกิดคราบขาวบนพื้นกระเบื้องและทำความสะอาดยากมากแล้วสระว่ายน้ำของเราจะดูสกปรกไม่น่าใช้งานควรเลือกใช้กาวยาแนวที่มีเทคโนโลยีลดการเกิดคราบขาวครับ3นะครับป้องกันตะไคร่น้ำและยับยั้งเชื้อราเป็นของคู่กับสระว่ายน้ำนะครับก็คือพวกตะไคร่น้ำเชื้อราราดำนอกจากจะทำให้สระว่ายน้ำของเราไม่น่ามองแล้วยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพอีกนะครับดังนั้นกาวยาแนวที่มีคุณสมบัติที่ดีควรจะช่วยยับยั้งทั้งเชื้อราและราดำตะไคร่น้ำเพื่อสุขภาพของผู้ใช้งานที่ดี4ครับทนต่อสารเคมีในสระว่ายน้ำของเรานะครับทุกสระจะต้องมีส่วนผสมของคลอรีนเพื่อที่จะทำให้น้ำสะอาดไม่มีเชื้อโรคซึ่งสารเคมีพวกนี้จะมีกัดกร่อนยาแนวครับทำให้หลุดร่อนง่ายดังนั้นจะต้องเลือกกาวยาแนวที่มีคุณสมบัติทนต่อสารเคมีครับ5นะครับทนต่อสภาพอากาศต่างๆสระว่ายน้ำส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ภายนอกอาคารจะต้องทนกับอากาศหลายๆแบบทั้งร้อนฝนหนาวกาวยาแนวจึงต้องทนต่อทุกสภาพอากาศ สรุปนะครับควรเลือกใช้กาวยาแนวสระว่ายน้ำต้องเลือกที่ 1 ยึดเกาะและรับแรงดันน้ำได้ดี 2 นะครับช่วยลดการเกิดคราบขาว 3 นะครับช่วยป้องกันคราบน้ำและยับยั้งเชื้อรา 4 นะครับทนต่อสารเคมี 5 นะครับทนต่อสภาพอากาศต่างๆได้ดีครับ ทางจระเข้นะครับได้พัฒนากาวยาแนวสระว่ายน้ำจระเข้แพลทินัมเป็นกาวยาแนวสระว่ายน้ำที่มีคุณภาพตามมาตรฐานของอเมริกาครับใช้ได้ทั้งสระว่ายน้ำจนไปถึงสปาซาวน่าหรือพื้นที่นอกอาคารที่ต้องการความทนทานสูงครับ โดยจุดเด่นของกาวยาแนวสระว่ายน้ำจระเข้แพลทินัมนะครับ 1. เนื้อกาวยาแนวสระว่ายน้ำจระเข้มีแรงยึดเกาะสูงรับแรงอัดแรงดันน้ำและอุณหภูมิต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมครับและจะปูกระเบื้องแบบไหนหรือรับแรงดันน้ำเท่าไหร่ก็ปลอดภัยไม่หลุดร่อนแน่นอนครับข้อ2นะครับในยาแนวจระเข้แพลทินัมนะครับมีสารลดการเกิดคราบขาวครับบนพื้นผิวกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องที่สีเข้มก็ปลอดภัยจากคราบขาวที่ทำความสะอาดยากครับ3นะครับหมดกังวลเรื่องคราบสกปรกฝังแน่นด้วยสารไฮโดรโฟบิกนะครับช่วยทำความสะอาดสระได้ง่ายครับ4นะครับยับยั้งการเกิดคราบราดำตะไคร่น้ำที่ทำให้สระว่ายน้ำสกปรกครับแถมยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะครับด้วยเทคโนโลยีไมโครบานนวัตกรรมพิเศษเฉพาะในกาวยาแนวจระเข้แพลทินัมนะครับช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกคนว่าสระว่ายน้ำจะปลอดภัยต่อสิ่งสกปรกไม่เป็นอันตรายครับ5นะครับยาแนวจระเข้แพลทินัมนะครับถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเรื่องการแห้งเร็วผิวยาแนวไม่เป็นฝุ่นสามารถเติมน้ำได้หลังจากยาแนวนะครับเพียง3วันเท่านั้นครับทางร้าน Jarerat ของเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับเพียงสำหรับลูกค้าที่รับชมคลิปนี้ซื้อตัวจระเข้แพลทินัมทางร้านเราไปนะครับตั้งแต่4ถังจะส่งฟรีเลยครับทั่วประเทศนะครับเพียงแค่แคปหน้าจอหรือคลิปวิดีโอที่ท่านดูณขณะนี้และส่งมาทางไลน์นะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเราได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่ช่องทาง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องร้าน Jarerat ของเราด้วยนะครับ